สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วจิตรวดีนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว สามสิบ เซนติเมตร จำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สาม เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พาดข้ามห้าเส้นมานะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ จับพาดข้ามห้าเส้นมา ค่ะพาดข้ามห้าเส้นมาค่ะ นี่นะคะเราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนะจับเส้นนี้ค่ะจับพัดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ เส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้า นี่ค่ะ เห็นนะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงไล่มาค่ะค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไป นะคะพอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหลังค่ะ นะคะ แล้วก็พับกลับไปด้านนะคะสอดรูถัดมาค่ะ ลอดสี่เส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ สอดลอดสามเส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นนะคะ นะเราก็สอดเข้าไปให้สุดเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดเส้นออกมานะคะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมาด้านนี้ นี่นะคะ สอดลงไป นะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างนี่ค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดตรงนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าในกลีบแรกนี้นะ แล้วสอดทะลุลงด้านล่างนะคะ นะ นะคะ สอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราจะพับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเส้นออกมานะ จับริบบิ้นพับลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วจิตรวดีนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ